ปอ ปอ ออกมาได้แล้ว เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้
โอ้ยปานเราด้วยเราด้วยปานเดี๋ยวก่อนรอปอด้วยโอ้ยไม่ทันแล้วเนี่ย ปานปานเราด้วยปาน
ป่านกับปอเป็นเพื่อนสนิทบ้านติดกัน เวลาผ่านไปสองคนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทเรียนที่เดียวกัน คุยกันบ้างอะไรบ้าง
อ้าวฮัลโหลว่าไงปาน
ปอ รายงานที่ให้ยืมไปอ่ะรีบทำให้เสร็จนะ
โอเคได้เนี่ยเร่งทำอยู่เนี่ยโอ้โหเนี่ยเร่งทำจะยิกยิกเลยเนี่ย
แต่ว่า
รีบเร่งๆทำหน่อยล่ะเดี๋ยวต้องรีบทำทรง
นะ เออรู้แล้วแหมเดี๋ยวบ่นมากเดี๋ยวจะแก่เร็วนะ
รีบทำเลยนะ
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
อะไรอะไรก็เริ่ม เปลี่ยน
ส้มตำจ้าส้มหัวใจ ซื้อส้มตำแถมแม่ค้านะจ๊ะ
จากคนเคยคุยก็เริ่มห่างเหิน
โอ้ยแม่งนิดเดียวเองเลยโอ้ย โอ้ยแม่งอะไรมาตายอีกแล้วโอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลปอ
เออเออรู้แล้ว
หายหน้าหายตาจนต้องมาตาม
สงสารก็แต่ไอ้ป่านนะ ห่วงไอ้ปอจนไม่ได้กินไม่ได้นอนเลยเนี่ย
อืมนั่นดิ แต่ก่อนนะไปเตะบอลด้วยกันตลอดเลยตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนเนี่ยเออ
เฮ้ยหรือมันจมน้ำท่วมตายไปแล้ววะ
เดือดร้อนถึงเพื่อนๆต้องสุมหัวหาวิธีจัดการ จนได้วิธี 3G เอาอยู่ เริ่มแรกด้วย กู๊ดแมเนจเมนท์
นี่ปอขนมอันเนี้ยฉันซื้อมาจากอียิปต์เลยนะเว้ยแก อร่อยโคตรๆอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากกินอ่ะ
อ้าวไม่อยากกินหรอโอ้ยทำไมล่ะเนี่ยอร่อยจ้า
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆ
โอ
อร่อยมา
นะแก
้
ไม่กินอ่ะ
กๆเลยอ่
ไม่ไหวอ่ะ
แกเสียชาติเกิดนะเว้ย
ะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฉันกินเองก็ได้ลองกินนี้ดู
อ๋อเนี่ยอืมอร่อยจังเลยอ่ะเนี่ยดูส
โอ๊ย แกนี่น่าเบื่อจิริงๆเลย
ไม่อยากกินหรอไม่อยากกินเลยหรอ
ไม่เอานะ เออเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะ
แต่ก็ใช่ว่าจะราบรื่น
อ๋อจะไปทำอะไรอ่ะไปด้วยสิ
อืมเนี่ย โอ้โหมันมากเลย โอ้โห
เฮ้ย ปอ นึกว่าหายหัวไปไหน แอบมาเล่นเกมนี่เอง
เฮ้ยอ้าว
เออเนี่ยโอ้ฉันก็นึกว่าจะทำอะไรโอ้เสียดายจังเลยอ่ะ
อุ้ย เอออย่า มายุ่งนะเนี่ยกำลังมันอยู่เลยเนี่ยอย่ามายุ่งนะ
เอามานี่
ไม่เอาอย่าเอาไป
เอามา
เลยต้องเอาจริงเอาจังกันบ้าง
อย่าเอาไปไม่ให้
ฉันบอกให้เอามา
ก็ไม่ให้อย่าเอาไป
อ๋อใจเย็นนะใจเย็น
กำลังเล่นอยู่
เอาไปเถอะ
แกมาอ่านหนังสือกันดีกว่า ฉันอยากติวหนังสือให้แกนะ มามามาเร็วมาอ่านเร็วใกล้สอบแล้วนะ
ระหว่างนั้นก็เริ่มกู๊ดแอคทิวิตี้ไปด้วย
เฮ้ยไม่เอาจริงอะ
เฮ้ยปอปอไปเล่นบาสกับเราเปล่าเฮ้ยน่าสนุกนะเฮ้ยไปเล่นกันหน่อยเหรอ
โอ้โอ้ยไม่เอาขอบใจเพื่อนไม่ไปหรอก
โห เซ็งเลยว่ะ
เออไม่ไปไม่ไปขอบใจมากนะ
ไปแล้ว
ปอปอ
เฮ้ยแกไปตีแบดกันดีกว่าไปตีแบดกันดี
ไปตีแบดไหมไปตีแบดเปล่าเฮ้ยโอ้โหสาวๆ
โอ้
กว่า
เต็มเลย
ไม่อ่ะ
แบดสนุกนะแก
นะเว้ยที่คอร์ตแบดอะเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่
อยากให้
โอ้โห
เอา
แกไปเล่นด้วยนะ
มันมากเลยอะ
โอ้เอาเถอะ
ไปเล่นกันเถอะไปเล่นกันเถอะ
อะไรเนี่ยปอเออ
เออไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
นี่นี่นี่ตัวเองไปว่ายน้ำกันเถอะนี่เรามีห่วงยางด้วยล่ะวันเนี้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เออขอบใจนะเพื่อนไม่เอาไม่ไปนะ
เอา ไม่ไปหรอโอ้ยเสียดายเอาไปไว้คนเดียวก็ได้อ่ะ
ขอโทษนะ
ที่เดิมอะเมสซี่อะเมสซี่อะเอาเปล่าเอาเปล่าเตะบอลกัน
โอ้ โอ้ไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออ
โหอะไรวะไม่ใจเลยอะเอ้
เมสซี่เมสซี่อะไรไม่เอาไม่เอาเออ
ย
ไม่ใช่ตามใจเรา แต่ตามใจเขาว่าเขาชอบอะไร
เฮ้ย ปอ นายดูอะไรนี่สิ เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดูนะ
แบบนี้
ชาละวันละล่าฮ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 ิเดอหมอ
อย่าลืมใช้เวลาคุณภาพร่วมกันให้กลายเป็นกู๊ดไทม์ระหว่างเรา
ออกมาเต้นเอาออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลย โอ้โหโอ้โหโอ้เย่เย่โอ้
ไปก่อนนะ
โอ้
ปาน มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เปล่าไม่ทำอะไร
อืม อ่ะเนี่ยเรามีเพลงหนึ่งอ่ะเราอยากให้เธอเล่นนะ
อืมเพลงอะไรหรอ
นี่ไง ป่านไปหัดมานะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกัน
อืม
โอเคนะ
อืม
โอ้ย โอ้ยแต่ละลิ้วแช่วับแช่วับกิ้วกิ้
จะได้เป็นเวลาที่แสนมีค่า
วชาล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 า
กับคนสำคัญ
ฉันนั่งลงตรงที่เดิมจดปากกาลงช้าๆเก้าอี้เดิมๆนั่งที่เดิมๆที่คุ้นเคยคุ้นตาทบทวนเรื่องราวผ่านมา ช่วงเวลาที่ดีๆนึกภาพเวลาเมื่อคราวแรกเจอจนมาถึงตรงจุดนี้ฉันเห็นแววตาที่มองแล้วอุ่นถึงหัวใจ จากเธอและรับความรู้สึกรักที่เธอ มีให้ในแววตาเธอที่มันมีฉันอยู่ข้างใน อยู่ข้างในนั้น ถ้อยคำก็เริ่มจะกลั่นกรอง ออกมายิ่งช้าๆฉันลองละลายอารมณ์ข้างในให้พริ้วไหว ออกมาทุกถ้อยคำให้ปลายปากกา สื่อออกมาจากหัวใจ ฉันเขียนระบายความรู้สึกที่อยู่ลึกถึงข้างใน ยิ่งเขียนเท่าไรก็ยิ่งรู้สึกว่าถ้อยคำมันไม่พอไม่เคยจะพอให้ฉันระบายความรักให้เธอได้ฟังอยากเขียนทุกๆถ้อยคำเพื่อย้ำว่ารักเธอขนาดไหน เพลงนี้เป็นเพลงเดียวในโลกนี้ที่เขียนให้เธอเท่านั้นก็เป็นคนเดียวในโลกนี้จะร้องให้เธอได้ฟังไม่หวังให้เพลงของฉันไปถูกใจของใคร ไม่ได้หวังฉันขอแค่เพียงให้เธอคนเดียวเข้าใจ ยิ่งเขียนเท่าไรก็ยิ่งรู้สึกว่าถ้อยคำมันไม่พอไม่เคยจะพอให้ฉันระบายความรักให้เธอได้ฟังอยากเขียนทุกๆถ้อยคำเพื่อย้ำว่ารักเธอขนาดไหน เพลงนี้เป็นเพลงเดียวในโลกนี้ที่เขียนให้เธอเท่านั้นก็เป็นคนเดียวในโลกนี้จะร้องให้เธอได้ฟังไม่หวังให้เพลงของฉันไปถูกใจของใคร ไม่ได้หวังฉันขอแค่เพียงให้เธอคนเดียวเข้าใจ ที่เขียนให้เธอเท่า